ฮัลโหลยินดีต้อนรับเข้าสู่ KwangInspire Live นะคะวันนี้เราจะอ่ะขอเสียบไมค์ก่อนนะคะเออ Final Call นะคะหนึ่งชั่วโมงสุดท้าย ก่อนที่กวางจะสอนคอร์สตั้งเป้าใหญ่ไปร่วมกับซอสแต่ว่าอยากจะมาพูดหัวข้อนี้หน่อยนะคะหลายๆคนชอบพูดว่า ไม่มีเงินเราต้องหมุนเงินตลอดเวลาเลยนะคะเราจะทำยังไงล่ะให้เราวางจิตให้ถูกที่แทนที่เราจะเป็นคนหมุนเงินแต่ให้เงินมันหมุนลายล้อมรอบตัวเราใครปรารถนาได้รับแบบนี้นะคะก็อย่าลืม กดแชร์ล่างซ้ายรัวๆนะคะตอนนี้กวางก็เตรียมตัวนะคะที่จะสอนในคอร์สตั้งเป้าใหญ่ไปร่วมกับซอสเรียบร้อยแล้วนะแล้วก็โอ้โหวันนี้แบบบอกเลยว่ามันมากแน่ๆนะคะวันนี้โอ้โหเตรียมตัวทั้งกายจิตและจิตวิญญาณเพื่อที่จะถ่ายทอดคอร์สตั้งเป้าใหญ่ไปร่วมกับซอสแบบเต็มๆใครที่เข้ามาแล้วนะคะบอกกวางหน่อยว่าภาพชัดเสียงชัดหรือเปล่านะคะถ้าชัดพิมพ์ชัดแล้วกดแชร์ล่างซ้ายรัวๆ <laughs> อ่าพร้อมหรือยัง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  <laughs> วันนี้นะคะก็ ตอนนี้มันเหลืออีกหนึ่งชั่วโมงสุดท้ายใช่ไหมที่จะเริ่มสอนคอร์สแล้วนะใครที่ กำลังตัดสินใจอยู่นะแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองมันติดนู่นติดนี่ติดนั่นนะคะต้องหาเงินหมุนหมุนเงินก่อนอะไรสักอย่างเนี่ยตอนนี้ก็มีพี่น้องเรานะคะทักเข้ามาในข้อความเยอะมากๆเลยแล้วก็มีข้อความหนึ่งที่กวางเพิ่งโพสต์ไปหน้าเพจเห็นปะ ในช่วงเวลาต่างกันไม่กี่นาทีแต่ผลลัพธ์ชีวิตเนี่ยมันโชนต่อหน้าต่อตาเลยนั่นคือสิ่งที่กวางอยากจะให้ทุกคนเห็นความจริงเนาะเราไม่ได้เอาพี่น้องหรือว่าครอบครัวเรามาพูดในทางที่ไม่ดีแต่สิ่งที่กวางมาพูดในหน้าไลฟ์ตอนนี้ขณะนี้เวลานี้เนี่ยมันเป็น ความจริงที่เราควรจะรับรู้ในตนเองเนาะ โอเคไหมอ่าใครกระจ่างถือว่ากระจ่างนะคะชัดเจนค่ะขอบคุณค่ะพระอาทิตย์ก็เริ่มตกดินไปแล้วแล้วก็กวางก็เตรียมตัวสอนในคอร์สเรียบร้อยแล้วตอนนี้นะคะมีความสุขมากๆแล้วก็ดีใจที่จะได้สอนทุกคนแล้วก็เลยอยากจะมาพูดเรื่องนี้ก่อนก่อนที่จะไปสอน ก่อนที่จะเข้าคอร์สไปสอนในกลุ่ม Zoom นะคะก็อยากจะพูดเรื่องนี้ก่อนในใครที่กำลังรู้สึกว่าตัวเองเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จะต้องบริหารบริหารเงินตลอดเวลาจะต้องจะต้องแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรหมุนเงินตลอดเวลาอ่าใครที่รู้สึกแบบนี้อยู่บ้างพิมพ์ว่า ใช่ เลยตึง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  ตรงใจฉันเลย ตึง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  ไม่มีมากไป <laughs> เออใครเป็นบ้างพิมพ์ว่าใช่เลยนะคะกวางรู้ว่าหลายๆคนอาจจะเป็นเนาะเพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรอะประสบการณ์เก่าๆของเราหรือว่าความเป็นตัวตนเก่าของเราอะมันก็มีอยู่แล้วคือกวางเชื่อมั่นว่าทุกคนมีมีความรู้สึกขาดเป็นความรู้สึก หลงลืมตัวเองว่าตัวเองมีขนาดไหนหลงลืมขุมทรัพย์ที่เองมีนะคะมันก็เป็นเรื่อง จะว่าธรรมดาก็ไม่ธรรมดานะคะเพราะว่าจริงๆแล้ว ความธรรมดาหรือความปกติเนี่ยมันเป็นความปกติสุขเนาะแต่ว่าตอนนั้นมันก็เป็นความธรรมดาในในการไม่รู้เนาะการที่เราไม่รู้มันก็แสดงออกแบบนี้เป็นธรรมดาการที่เราไม่รู้มันก็แสดงออกความความกลัวเป็นธรรมดาการที่เราไม่รู้มันก็แสดงออกความขาดแคลนคับแค้นต่อสู้เป็นธรรมดาถูกไหมวันที่เราไม่รู้มันเป็นอย่างนั้นค่ะจริงๆกวางก็เป็นเหมือนกัน เหมือนกับในแชทกับพี่น้องเราที่กวางตอบเนี่ยมีหลายคนนะคะที่บอกว่า แบบปรารถนาอยากลงคอร์สมากเลยเนี่ยอยากตอนเนี้ยอย่างเช่นตอนเนี้ยเหลืออีกหนึ่งละหนึ่งชั่วโมงแล้วก่อนจะเริ่มสอนแล้วเนี่ย แต่เขาปรารถนาจะลงคอร์สทำยังไงดีนะทางที่เขาเขาต้องเอาเงินไปหมุนอันนั้นก่อนหมุนอันนี้ก่อนหมุนอันนู้นก่อนอ่าจริงไหมสอนน่ารักอ่ะ <laughs> น่ารักมากภาพเสียงชัดจริงไหมเออใครแบบว่ามีเคยเคยประสบการณ์ใครมีประสบการณ์นี้นะคะหรือว่าเคยมีประสบการณ์นี้พิมพ์ว่าเคยนะพิมพ์ว่าเคยหน่อย กวางว่าทุกคนอาจจะเคยนะเพราะว่ากวางก็เคยเหมือนกันแต่วิธีการที่กวางจะมาบอกคุณสั้นๆเนาะก่อนที่กวางจะไปสอนในคอร์สเนี่ย อันดับแรกเลยคือคุณสิ่งที่คุณควรกลับมาคือกลับมาจำตัวเองให้ได้ก่อน คือเราหลายคนนะคะวางจิตผิดจุด เราวางตำแหน่งกายของเราตำแหน่งจิตของเราตำแหน่งจิตวิญญาณเราผิดที่ เหมือนกับที่กวางพูดวันนั้นจำได้ไหม เราหลายคนอ่ะมักจะเอาโลกมาแล้วก็แบกแบกโลกเอาโลกมาทั้งทุกอย่างอ่ะโลก ทั้งหลาย ภาระหน้าที่การงาน ลูกลูกน้องหรืออะไรก็ตามจะเอามาเป็นก้อนๆใหญ่ๆแล้วก็แบกไว้แบกไว้บนหัวคุณเนี่ย ยิ่งคุณแบกอะไรคุณจะรู้สึกสับสนเห็นไหมคำว่าหมุนคืออะไรหมุนเงิน หมุนอะไรสักอย่างเนี่ยเห็นไหมมันคือวัฏวัฏจักร หมุนเนี่ยคือวัฏจักรวัฏฏะอะไรบางอย่างถูกไหม มันหมุนยังไงก็หมุนไม่จบถูกไหมคะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเข้าสู่เหมือนวงล้อนี้เนี่ยหรือวัฏจักรนี้เนี่ยมันหมุนแล้วหมุนอีกหมุนแล้วหมุนอีกยิ่งหมุนยิ่งทวีคูณขึ้นไปเรื่อยจริงไม่จริง จริงไหมใครว่าจริงพิมพ์จริงแล้วกดแชร์ทางซ้ายดูดูวะ <laughs> โอ้นี่มีความสุขมากเลยเพราะเตรียมตัวแบบว่า เตรียมกายเต็มจิตเต็มจิตวิญญาณไปสอนเต็มที่เลยนะคะวันนี้ก็ไปนวดให้กายแช่น้ำอุ่น นั่งสมาธิโอ้โหทุกอย่างคือแบบถาโถมเข้ามารู้สึกว่าโอ้ยอยากจะให้ของขวัญทุกคนแล้วนะก็มีความสุขมากที่จะเข้าไปสอนในวันนี้แต่ว่าก่อนที่จะเข้าไปสอนในกลุ่มก็อยากจะให้พี่น้องในหน้าเพจก่อนดีไหมอ่าใครว่าดีพิมพ์ดีให้หน่อยแล้วก็อย่าลืมแชร์ให้กวางด้วยนะคะ อ่าใครเป็นบ้างหรือว่าใครเคยวัฏจักรนั้นเห็นไหมเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณโดดเข้าวัฏจักรเป็นอย่างนั้นแหละค่ะมันหมุน เห็นไหมหมุนเงินหมุนอะไรอีก หมุนอะไรอีกมันมีเรื่องหมุนอะมันจะมีเรื่องคุณหมุนไปเรื่อยหมุนไปเรื่อยเพราะมันหมุนมันมันเข้าวงล้อแล้วไงตลอดเวลาเพราะนั้นเนี่ยวิธีการอันดับแรกเนาะการที่คุณจะออกจากวัฏจักรนี้ให้ได้เนี่ย คุณต้องเริ่มกลับมาตั้งคำถามใหม่กับตัวเองก่อนว่าเฮ้ย แล้วตกลงเนี่ยฉันมาที่นี่ทำไมกันแน่ ตกลงว่าหลายๆคนไงที่ มีคำถามหนึ่งคำถามที่ทำให้ผู้คนเดินกลับเข้าสู่จิตวิญญาณหรือว่าเดินทางข้างใน คือคำถามที่ว่าฉันเกิดมาทำอะไร ใครเคยมีคำถามนี้พิมพ์ว่าเคยนะใครเคยมีคำถามนี้พิมพ์ว่าเคยนะ ฉันเกิดมาทำอะไรที่นี่ ทำไมฉันต้องเกิดด้วยอะไรอย่างเงี้ย เออหรือว่าฉันมาทำอะไรกันแน่ที่นี่เนี่ย หลายๆคนเนี่ยนี่คือคำถามที่หลายๆคนมีจึงนำพาเขาเข้าสู่จิตวิญญาณเข้าสู่ความเรียนรู้ความจริงแท้ในชีวิตของเขา เรียนรู้สัจจะที่แท้จริง แต่หลายๆคนเนี่ยใช้ชีวิตในวัฏจักรแบบที่ไม่เคยถามเลยไม่เคยมีสติรู้ตัวเหมือนเหมือนตระหนักอะไรบางอย่างขึ้นมาเลยไม่เคยไม่เคยมีจุดที่จะเหยียบเบรกสิ่งที่ควรเหยียบอะเก็ตปะหลายคนชอบไปเหยียบเบรกเวลาคุณจะลงมือทำเวลาจะสำเร็จเนี่ยเหยียบเบรกใหญ่เลยเออเวลาจะได้รับสิ่งที่ตัวเองปรารถนานี่เหยียบเบรกใหญ่เลยแต่เวลาที่คุณคิดลบเวลาที่คุณกลัวเวลาที่คุณกังวลสงสัยลังเลแบบหมุนอยู่ในเนี้ย หรือเข้าไปในการวัฏจักรหมุนเงินเนี่ยวัฏจักรหมุนเงินวัฏจักรหมุนคนวัฏจักรอะไรอีก เข้าใจปะสวัสดีค่ะพี่ต่อสวัสดีทุกคนนะคะ อ่า เก็ตไหมใครกระจ่างว่ากระจ่างนะใครกระจ่างว่ากระจ่าง เพราะนั้นสิ่งแรกที่คุณควรถามคือ คุณมาที่นี่เพื่อหมุนเหรอ มันคือการเขาเรียกว่า ตระหนักขึ้นมาก่อนถ้าคุณไม่เคยถามชีวิตคุณนะถ้าคุณไม่เคยถามว่าไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นมันจริงไม่จริงอ่ะคุณก็จะคิดว่ามันจริงไปเรื่อยๆคุณจะ คุณจะมีความคิดหรือความรู้สึกว่ามันจริง เพราะมันเกิดซ้ำๆไง คุณก็จะเถียงกวางว่าเอาอะไรมาไม่จริงล่ะก็หมุนอยู่เนี่ย ถูกไหมเอาอะไรไม่จริงล่ะก็ขาดอยู่เนี่ยเอาอะไรไม่จริงล่ะก็ก็ติดตื้อๆอยู่เนี่ย ถ้าใครยังสงสัยเรื่องนี้อยู่นะก็อยากให้ทุกคนนะคะไปศึกษาไปไปดูคลิปกวางคลิปนึงกวางพูดถึงเรื่องมายากับความจริง คุณต้องเข้าใจก่อนว่าอะไรคือมายาอะไรคือความจริงถ้าวันนี้คุณไม่รู้จักมายาคุณไม่รู้จักของจริง คุณจะเอามายากับของจริงมาปนกันหมุนหมุนคนคนกันแล้วคุณก็บอกว่ามันจริงที่สุดมันจริงแล้วที่คุณขาดมันจริงแล้วที่คุณจนมันจริงแล้วที่คุณไม่มี เพราะคุณกำลังหลงในโลกเสมือนคุณกำลังหลงในโลกมายา แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีสติรู้ตัวหรือคุณตระหนักขึ้นมาได้ว่า เฮ้ย เฮ้ยแล้วสรุปว่าฉันมาที่นี่ทำไมวะไอไอไอการหมุนเนี่ยมันมันสิ่งที่ฉันควรจะได้รับเหรอ ไอความทุกข์นี่มันคือสิ่งที่ฉันต้องได้รับมันตลอดไปเหรอ มันมีหนทางอื่นไหมมันมีอ่ามนุษย์ที่ไม่เป็นทุกข์ไหม มันมีมนุษย์ที่สามารถหลุดพ้นออกจากความทุกข์ได้ไหม มันมีมนุษย์ที่หลุดพ้นออกจากการหมุนเงินได้ไหม มันมีเข้าใจไหมถ้าคุณเริ่มถามเนี่ย มันคือการตระหนักขึ้นมาตระหนักขึ้นมาว่า เอ๊ะเราต้องหมุนอีกนานแค่ไหน เราต้องหมุนอีกนานแค่ไหนเนี่ยคำนี้คำเดียวรู้เรื่องเลยจริงปะ เออใครว่าจริงพิมพ์จริงนะแล้วกดแชร์ล่างซ้ายรัวๆนะคะ เออแชร์แล้วรักเสมอขอบคุณค่ะน่ารักมากเลยสวัสดีค่ะพี่ทนายชนะพี่อูแล้วก็พี่นุ้ยนะคะทุกๆคนเลยนะหลายคนก็อาจจะเริ่มรอเรียนแล้วใช่ไหม <laughs> ตอนนี้ไม่รู้กี่โมงนะเดี๋ยว KwangInspire ว่ามาให้นิดเดียวนะคะนิดเดียววันนี้ หกโมงสิบห้าแล้วเดี๋ยวกวางจะเริ่มเปิดซูมประมาณ หกโมงห้าสิบนะใครที่รอเรียนอยู่ก็เตรียมตัวได้เลยนะคะเจอกันในซูมวันนี้สนุกแน่นอนกวางบอกเลยว่าคุณจะได้รู้ความลับว่าการตั้งเป้าหมายร่วมกับซอสเนี่ย มันตั้งยังไงแล้วคุณจะสลักเนี่ยไอ้สลักวัฏจักรเนี่ยวัฏจักรหมุนหมุนวนแบบนี้ได้ยังไง การตัดวัฏจักรพวกนี้ได้เนี่ยมันต้องเริ่มจากหนึ่งที่กวางบอกคือ ตระหนักขึ้นมาก่อนคือการตระหนักรู้ ตระหนักรู้ขึ้นมารู้เข้ามาในนี้รู้เข้ามาในนี้ รู้ขึ้นมาในสมองก่อนหรือรู้เข้ามาในใจก่อนก็ได้ บางคนต้องใช้สมองนำก่อนเพราะว่าใจมันยังไม่เปิดไง พอสมองฝึกไปเรื่อยเข้ามันเริ่มมันเริ่มเข้าเขาเรียกว่าเข้าคลื่นที่สูงปุ๊บใจก็ค่อยๆเปิด หรือบางคนเนี่ยฝึกมามากพอแล้วอ่าฝึกไม่ได้ฝึกมันแค่ตรงตอนนี้หรอกขณะนี้เวลานี้ไม่ใช่ฝึกมาไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ พอได้ยินปึ้งใจเปิดเลยนะแต่ละคนไม่เหมือนกันเขาเรียกว่าเวลาที่ใช่ของแต่ละคนไม่เหมือนกันเวลาที่เหมาะสมในแต่ละคนไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นวันนี้ ไม่ว่าคุณคือใครคุณอายุเท่าไหร่คุณนับถือศาสนาอะไร หรือว่าคุณเป็นใครมีมีผลลัพธ์อะไรในชีวิตตอนนี้มันไม่เกี่ยว เกี่ยวไหมมันไม่เกี่ยวมันไม่เกี่ยวว่าคุณมีผลลัพธ์อะไรในชีวิตตอนนี้มันไม่เกี่ยวว่าคุณ คุณเป็นใครคุณอะไรเลยมันไม่เกี่ยวมันเกี่ยวแต่ว่าขณะนี้เวลาเนี้ยคุณปรารถนาที่จะมีประสบการณ์ทางจิตวิญญาณใหม่หรือเปล่าคุณปรารถนาที่จะมีชีวิตใหม่หรือเปล่าชีวิตใหม่ที่ว่านี้คือกายแบบใหม่ จิตแบบใหม่จิตวิญญาณแบบใหม่มันคือการล้างมันคือการล้างโคลนทั้งหมดมันคือสลัดโคลนตมทั้งหมด มันคือการถอดร่างเก่าทิ้งแล้วสวมร่างใหม่ทันที โอเคไหมใครโอเคพิมพ์ว่าโอเคแล้วกดแชร์ร่างซ้ายรัวๆนะคะ เออวันนี้พี่น้องเราน่ารักมากเลยนะโอ้โหแชร์ไปให้ไพศาลตอนนี้มีคนมาดูสามสิบเอ็ดดวงจิตแล้วเดี๋ยวเราเปลี่ยนทางนิดนึงไหม โอ้โหสวยมากดูดิ <laughs> เออสวยไหม สวยไหมคะถ้าใครว่าสวยพิมพ์สวย จริง <laughs> ตลก แล้วกวางก็จะเตรียมตัวไปสอนเราด้วยนะเพราะฉะนั้นทุกคนพิมพ์มานะหนึ่งคือตระหนักรู้ก่อนตระหนักรู้ก่อนว่าเราปรารถนามันจริงไหม เราต้องการชีวิตแบบนี้จริงๆหรือเปล่า คำว่าจริงๆนะจริงๆในจิตวิญญาณนะไม่ใช่ไม่ใช่ต้องยอมพ่ายแพ้ชีวิตเพราะว่าเออมันก็เป็นอย่างนี้แหละนะเรามันก็เรามันก็ต้องเจออย่างนี้อะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณคิดอย่างนั้น คุณจำไว้นะว่าสิ่งที่คุณคิด สิ่งที่คุณเชื่อ สิ่งที่คุณเสพเนี่ย ถ้าคุณคิดเชื่อแล้วก็เสพสิ่งนั้นบ่อยๆเข้าบ่อยๆเข้าบ่อยๆเข้า คุณจะรู้สึกเองว่ามันจริง แล้วหลายคนเป็นอย่างนั้นคุณรู้ป่ะหลายๆคนอ่ะถูกมายาหลอกล่อ ถูกมารหลอกล่อแล้วก็คิดว่าเนี่ยจริง มันเหมือนเหลือเกินไงคุณจำได้ไหมที่กวางพูดเสมอเลยว่าชีวิตเราเนี่ยมันเสมือนนะ มันเสมือนมาก เนี่ยเหมือนคุณเห็นตอนนี้มันเสมือนมากมันเสมือนว่าแบบเหมือนมีพระอาทิตย์ใหญ่ๆตรงนี้ใช่ไหม เหมือนมันจะสว่างแต่จริงๆแล้วมันมืดแล้วดูดิมันเริ่มแบบมืดละเห็นปะ มันแค่ภาพเสมือน แต่มันอาจจะไม่จริงก็ได้เข้าใจปะ การที่คุณเอาตามาสัมผัสเองกับการที่คุณมองผ่านอะไรบางอย่าง มันก็คลาดเคลื่อนแล้วเรียบร้อย เหมือนกันบางครั้งเนี่ยชีวิตของคุณอ่ะ มันผ่านอะไรบางอย่างมาก่อน ไม่ใช่อยู่ดีมันปรากฏถ้าใครเข้าใจเรื่องพลังงานหรือว่า source หรือ energy เนี่ยคุณจะเข้าใจทุกอย่างว่าทำไมสิ่งนี้มันยังเกิดยังยังคงอยู่ทำไมสิ่งนี้หายไปแล้ว เหมือนที่กวางบอกเมื่อคืนนี้กวางเพิ่ง coaching น้องคนหนึ่งเนาะกวางบอกว่าให้เขาเนี่ย ปล่อยคนตายให้ตายไปและอนุญาตให้คนเกิดได้เกิดเหมือนกันโอ้นี่โคตร โคตรลึกทางจิตวิญญาณเลยคุณรู้ป่าวว่ามนุษย์หลายคนเนี่ย ตอนนี้ขณะนี้เวลานี้นะ คุณเองก็ด้วยนะบางครั้ง คุณอาจจะพยายามปลุกคนตายให้ฟื้น พยายามปั๊มหัวใจพยายามจูมพยายามแบบว่าเขาเรียกอะไรอ่ะ เขาเรียกอะไร <laughs> จูมพิษคืออะไร คุณพยายามแบบว่าปั๊มหัวใจเขาให้ฟื้นคุณพยายามสวดอ้อนวอนพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้คนตายฟื้นอีกครั้งหนึ่ง เพราะคุณกำลังไม่เป็นไปตามธรรมชาติคือคุณไม่เข้าใจความจริงอ่ะ คุณไม่เข้าใจสัจธรรมความจริงถ้าคุณเข้าใจสัจธรรมความจริงเนี่ยคุณจะปล่อยให้คนตายได้ตายเพราะคุณรู้ว่าคนที่ตายแล้วมันฟื้นไม่ได้แล้วไง จริงไหมคนที่ตายแล้วก็ให้ตายไปสิ แล้วก็ฝังเขาซะแต่หลายคนเนี่ยพอจะเริ่มฝังเอาแล้วขุดขึ้นมาแล้วพอจะเริ่มฝังขุดขึ้นมาแล้ว พยายามปลุกคนตายให้ฟื้นคืออะไรคือการที่คุณพยายามที่จะกลับไปในอดีตพยายามไปแก้มันพยายามไปขุดคุยหาต้นตอกำเนิดอะไรของมันที่มันถามว่าช่วยอะไรชีวิตคุณหรือเปล่า บางประสบการณ์ในอดีตทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นจริง แต่บางประสบการณ์ในอดีตไม่ได้ทำให้คุณมีชีวิตที่ดีขึ้นเลยอะ ถามว่าคุณจะปลุกคนตายให้ฟื้นขึ้นมาทำไม คุณจะไปอะไรอาวรณ์คนที่ตายแล้วทำไม ทำไมคุณไม่เอาเวลานี้ขณะนี้ของคุณเนี่ย มาสร้าง สิ่งที่คุณภาคภูมิมาสร้างสิ่งที่คุณปรารถนาอย่างแท้จริงมาสร้าง สิ่งที่คุณต้องการอย่างแท้จริง แล้วปล่อยให้คุณนั่นแหละ คนใหม่ได้เกิดขึ้นอีกครั้งโอ้โห ขนลุกนะ มันคือคำนี้เลยนะปล่อยให้คุณคนใหม่ได้เกิดอีกครั้ง เราหลายคนยื้ออยู่อย่างนี้ค่ะยื้อคนตายอยากให้คนตายฟื้น คนเป็นอยู่เนี่ย ไม่ยอมให้เกิด ไม่ยอมให้ตัวเองเป็นคนใหม่สักทีไม่ยอมให้ตัวเองเป็นคนที่ตัวเองอยากจะเป็นสักที รอแล้วรอเล่ารอที่จะเป็นตัวเอง คุณรอมากี่ปีแล้ว คุณรอมากี่ปีแล้วที่จะเป็นตัวตนที่แท้จริง คุณจะรออีกกี่ปีคุณถึงจะเป็นได้ คุณจะรออีกกี่ปีคุณถึงจะพร้อมคุณช่วยพิมพ์บอกฟังได้ไหม คุณจะรออีกนานแค่ไหนที่จะเป็นตัวเอง พิมพ์บอกได้ไหมคะ วันนี้ ที่กวางมาไลฟ์ก่อนที่กวางจะสอนคอร์สตั้งเป้าใหญ่ไปร่วมกับซอส เพราะกวางอยากจะมาเรียก จิตวิญญาณที่กำลังหลงลืมตนเอง จิตวิญญาณที่กำลังทำทุกสิ่งที่ไม่ใช่ตัวเอง แต่เพื่อให้ได้ทุกอย่างที่เป็นตัวเอง มันไม่ใช่ค่ะมันไม่มีทาง คุณจำไว้ว่าไม่มีทาง มันไม่มีทางที่คุณจะเอาคาบชีวิตเก่า หรือคุณจะเอา คนที่ตายแล้วเนี่ยมาปลุกขึ้นอีกครั้ง ไม่ใช่ แต่มันคือการที่คุณสัมผัสได้ถึงลมหายใจคนเป็น ขนลุก ขนลุกทั้งตัว แชร์นะคะ วันนี้แบบมาเต็มมากซอสมาเต็มมากเลยกวางจุนแต่เช้าเลยนะตื่นเช้ามาปุ๊บ ไปนวดนั่งสมาธิแช่น้ำอุ่นคือทุกอย่างคือ prepare เลยคือการเตรียมตัว ตะเตรียมกายตะเตรียมจิตตะเตรียมจิตวิญญาณเพื่อมาแบ่งปันสัจจะที่แท้จริง ขนลุก โอ้เดี๋ยวนะ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะขนลุก ขนลุกถึงขาเลยโอ้คุณรู้ไหมว่ากวางได้รับภาพอะไรแบบ มหาศาลมากคุณคุณลืมอะไรที่สิ่งที่คุณไม่ควรลืม เมื่อกี้กวางพูดคำว่าอะไรได้ยินไหมใครได้ยินพิมพ์ว่าได้ยิน ใครได้ยินพิมพ์ว่าได้ยิน ใครเข้าใจหรือตื่นรู้พิมพ์ว่าตื่นรู้ บางครั้งบางขณะวินาทีคุณอาจจะได้ยินมัน แต่คุณยังไม่ได้ลิ้มรสมันคือคุณยังไม่ตื่นรู้ผ่านประสบการณ์ของคุณเพราะมนุษย์ตื่นรู้ผ่านประสบการณ์ มนุษย์ตื่นแล้วมันจะผุดขึ้นตรงนี้คุณสังเกตคนที่ตื่นแล้วมันจะผุดขึ้นตรงนี้ มันจะโล่งๆโปร่งๆสบายๆมันจะเป็นอะไรที่แบบสว่างกระจ่าง เหมือนที่กวางบอกคุณไง คุณจะดำเนินชีวิตใหม่ คุณจะเกิดใหม่ได้ก็ต่อเมื่อ คุณสัมผัสถึงลมหายใจคนเป็น อู้ขนลุก อู้ <laughs> ตาจะไหล โอ้มันสุดยอดมากก็ขอบคุณมากขอบคุณซอสมากขอบคุณที่ส่งคำนี้มา มันมาเมื่อกี้แล้วก็แบบ ขนลุกถึงคอเลยแบบขึ้นขึ้นหัวเลย คือใครขนลุกพิมพ์ว่าขนลุกใครตื่นพิมพ์ว่าตื่นแล้วกดแชร์ล่างซ้ายรัวๆ ฮ่าใจเต้นแรงมาก ว้าวคำนี้จบ คำนี้คำเดียวจบ มนุษย์ผู้สร้างชีวิตใหม่ คือสัมผัสลมหายใจคนเป็น ตอนนี้ความขนลุกตั้งแต่หัวจรดปลายเท้า เมื่อคุณสัมผัสลมหายใจคนเป็นได้สัมผัสลมหายใจคนเป็นเป็นใครเป็นคุณณปัจจุบันเนี่ย เป็นคุณขณะนี้ที่เหยียบแผ่นดินเป็นคุณขณะนี้ที่ขยับกายอยู่เป็นคุณขณะนี้ที่มีกาย มีสมองอัจฉริยะ มีสายตามีหูมีจมูกมีปากลิ้นกายใจของคุณสัมผัสทั้งหมดนี้ที่คุณสัมผัสถึงเมื่อไหร่ นั่นคือลมหายใจคนเป็น เมื่อลมหายใจนี้ลึกเท่าไหร่ ทุกอนูรูขุมขนของเซลล์คุณจะลุกขึ้นมาอีกครั้ง คืนสภาพความเป็นมนุษย์ที่แท้จริงคืนสภาพ การเป็นซอส เป็นกอดเป็นสิ่งที่ทรงพลังยิ่งใหญ่ไร้ซึ่งความกลัว คุณกวางจะบอกคุณเลยนะมนุษย์กี่ดวงจิตที่จะรู้เรื่องนี้มนุษย์กี่ดวงจิตที่จะดึงอำนาจที่แท้จริงมนุษย์กี่ดวงจิตที่ใช้ชีวิตที่เป็นชีวิตหรือมีชีวิตชีวา หรือการสัมผัสได้ถึงการมีชีวิต มีอีกหลายดวงจิตมากๆเลย ใช้ชีวิตเหมือนตายทั้งเป็น ขณะนี้ที่คุณเหยียบแผ่นดิน ขณะนี้ที่คุณใช้เท้าคุณยืนตรงเนี้ย คุณยืนได้อย่างมั่นคงหรือยังใจคุณเป็นยังไงตอนนี้ สมองคุณคิดเรื่องอะไรตอนนี้ ตาคุณมองอะไรตอนนี้ หูคุณฟังอะไรอยู่ การที่ขณะนี้เวลานี้เราได้คุยกันผ่านจิตวิญญาณ แล้วขนลุกตั้งแต่หัวจรดปลายเท้าขนาดนี้ ถึงเวลาแล้วที่คุณจะกลับมา ถึงเวลาที่คุณจะหายใจอย่างคนเป็น ถึงเวลาที่คุณจะเดินอย่างสง่างามสักที เดินให้มันสมกับที่คุณได้เกิด สัมผัสให้มันสมกับที่คุณมีสัมผัส วู้สะใจไลฟ์นี้มันสุดยอดนะคะว่าจะมาไลฟ์นิดเดียวไลฟ์นิดเดียวเท่ากับไม่มีอยู่จริงไลฟ์นิดนิดเท่ากับไม่มีอยู่จริง ไลฟ์แบบอืมนิดนึงเดี๋ยวจะไปสอนแล้วจะไปสอนคอร์สแล้วมาไลฟ์นิดนึงก็ได้คุณดูคุณเห็นซอสไหมคุณเห็นซอสหรือยัง ซอสไม่ได้กระจอกที่คุณคิด คุณดูถูกตัวเองมหาศาลว่าคุณมันไม่ได้หรอกคุณไลฟ์ไม่ได้คุณไม่มีอะไรจะพูดคุณหนึ่งคุณสองคุณสามคุณสี่ ต้องบอกคุณเลยนะถ้าวันนี้คุณยังดูถูกตัวเองอยู่เนี่ย แล้วคุณจะไปที่ไหน คนสำเร็จไม่เคยทำอย่างนั้น คนที่รู้ตนเองตระหนักรู้ตนเอง ว่าเขาคือใครเขาไม่ทำอย่างนั้น คนที่ตระหนักรู้ด้วยสิ่งนี้รู้ด้วยใจรู้ด้วยจิตวิญญาณรู้ด้วยข้างในของเขาเนี่ยเขาไม่ทำอย่างนั้น ถึงเวลาหรือยังที่จะมารู้ ถึงเวลาหรือยังที่จะลืมตาขึ้นอีกครั้ง ถึงเวลาหรือยังที่จะหายใจอย่างคนเป็น แล้วเดินอย่างสง่างาม ถ้าถึงเวลาแล้วมาเจอกัน ตอนนี้วันนี้ขณะนี้ อีกไม่กี่นาทีตอนนี้นะคะเวลากี่โมงขอดูก่อน ตอนนี้ สิบแปดยี่สิบเจ็ด อีกครึ่งชั่วโมงกวางจะสอนในคอร์ส ตั้งเป้าใหญ่ไปร่วมกับซอส จะพาคุณกางปีกบินร่วมกับซอส จะพาคุณขี่หลังราชสีห์คือซอส ที่ยิ่งใหญ่ มีอำนาจมหาศาล เฉกเช่นเดียวกันกับคุณคุณคือลูกครึ่ง แต่คุณจะลืม เพราะว่าคุณไม่เคยกลับมาเลย คุณไม่เคยเปิดหูให้กว้างมากพอสัมผัสให้กว้างมากพอ ตาที่ลึกมากกว่าการเห็นแค่รูปนามข้างนอกนี้ แต่มันคือลึกเข้าไปถึงจิตวิญญาณเมื่อคุณสัมผัสตรงนั้นได้เมื่อไหร่คุณจะสร้างสิ่งใดเหรอ คุณจะสร้างสิ่งใดคุณบอกกวางหน่อยสิ คุณสร้างมาได้ทุกสิ่งเหมือนกับที่คุณกำลังอยู่ตรงนี้ คุณว่าสิ่งที่คุณมองเห็นตอนนี้ใครสร้าง แอร์ใครเป็นคนสร้าง คอนโดที่สูงระดับเนี้ย ใครเป็นคนสร้าง ใครคุณช่วยบอกกวางหน่อยได้ไหมใคร ใคร ถ้าไม่ใช่มนุษย์เช่นเดียวกับคุณ ใครสร้างเครื่องบินที่บินตอนนี้คุณได้คุณได้ยินเสียงเครื่องบินไหม ใคร ใครทำให้มนุษย์บินได้ใคร วันนี้มันสุดยอดขนลุกตลอดเวลา นี่คือ life force นี่คือ energy นี่คือ source แล้วเราเชื่อมต่อกันตลอดเวลา วันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าโคตรมันแน่ๆใครที่ลงคอร์สนี้มันต้องขอบคุณจิตตัวเองต้องกราบจิตตัวเองที่ให้ตัวเองในวันนี้ วันนี้เป็น Final Call เป็นการเรียกครั้งสุดท้ายที่คุณจะได้รับโปรโมชั่น คอร์สตั้งเป้าใหญ่ไปร่วมกับ Source คอร์สนี้กวางจะพาคุณปลุกจิตวิญญาณที่หลับไหลที่อยู่ในตัวคุณ จะพาคุณหายใจอย่างคนเป็น จะพาคุณเดินอย่างสง่างามเหมือนที่คุณคู่ควรกับการเดินแก่การมีสัมผัสเหล่านี้ตาหูจมูกปากลิ้นกายใจทั้งหลายที่คุณมีนี้ควรจะลุกขึ้นมาเซลล์ทุกเซลล์ต้องปลุกคุณขึ้นมาอีกครั้ง มาเจอกันในคอร์สนี้ตั้งเป้าใหญ่ไปร่วมกับ Source Final Call ครึ่งชั่วโมงสุดท้ายที่กวางจะเลือกจะเตรียมสอนแล้วนะ ใครที่ปรารถนาจริงๆราคาเต็มอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท โปรโมชั่นภายใน ครึ่งชั่วโมงนี้คือ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท หลังจากนี้ หลังจากสองทุ่มที่กวางสอนเสร็จปุ๊บปรับขึ้นเป็น แปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด ทันทีเพราะฉะนั้นถ้ามันคือของคุณถ้ามันคือคุณรู้แล้วว่าชาตินี้คุณมาที่นี่ไม่ได้มากระจอกคุณรู้แล้วว่าชาตินี้คุณมาที่นี่ให้มันสมกับการเกิดให้มันคุ้มค่ากับการเกิดของคุณถ้าคุณเลือกแล้วมาเจอกัน มาเจอกัน ไม่ต้องถามกวางว่ามันเหมาะคุณไหมให้คุณถามจิตวิญญาณของคุณเองคุณถามเข้าไปข้างในนี้ ถ้าใจคุณเต้นแรงมากพอ ถ้าขนลุกทั้งตัว ถ้ารู้สึกถึงการขยับของจิตวิญญาณเมื่อไหร่มา จับมือแล้วเดินไปด้วยกัน จับมือแล้วบินไปด้วยกันจับมือแล้วสร้างตำนาน ที่มันมาจากจิตวิญญาณเดิมแท้ของคุณ สร้างมัน อย่าดูถูก คุณยิ่งใหญ่กว่าที่คุณคิด คุณยิ่งใหญ่กว่าที่คุณคิดได้ เพราะในระดับของจิตวิญญาณไม่เคยใช้ตรงนี้คิด แต่ระดับของจิตวิญญาณได้วิชาจากตรงนี้ทั้งหมด ทั้งหมด โอเคไหม วู้สะใจนะคะมาใครสนใจก็ ซี เอฟ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะ Final Call ครึ่งชั่วโมงสุดท้าย และหลังจากนี้ ใครที่ลงทะเบียนแล้วพิมพ์ว่าลงแล้วอ่าใครที่ลงทะเบียนแล้วพิมพ์ว่าลงแล้ว รีบเข้าห้องเลยนะคะวันนี้กวางบอกเลยว่าซอสมาเต็มมาก วันนี้รีบเข้าห้องตั้งแต่ กวางจะเปิดห้อง เวลา สิบเจ็ดอ่ะ สิบหกนาฬิกาห้าสิบนาทีตอนนี้กี่โมงละ สิบหกก็เลย สิบแปดนาฬิกาห้าสิบนาทีนี้สามสิบละ ใครที่ อยากจะเข้ามา พัฒนาจิตวิญญาณอยากจะเข้ามาปลุกจิตวิญญาณให้ให้ตื่นขึ้น อยากมาเพื่อลืมตาขยับกายสักทีมาเจอกันนะคะอ่าพี่แอมว่าวันนี้เรียนกี่โมงคะหนึ่งทุ่มนะคะพี่แอมกวางเปิดห้องหกโมงห้าสิบรีบเข้าเลยนะกวางบอกเลยวันนี้ซอสมาทั้งตัวขนลุกตั้งแต่หัวจรดปลายเท้าเซลล์ทุกเซลล์ขยับหมด วันนี้มันเป็นวันแต่งตำนานวันนี้เป็นวันของการปลุกจิตวิญญาณวันนี้เป็นวันที่ทำให้ทุกคนตระหนักรู้สักทีว่าเขายิ่งใหญ่กว่าที่เขาคิดยิ่งใหญ่กว่าที่คิดได้ เพราะสมองนี้มันล้ามันล่าช้าไปแล้วสมองนี้มันเกิดตอนไหนเกิดตอนที่คุณเป็นมนุษย์ที่นี่ แต่จิตวิญญาณนี้ไม่ได้แค่อยู่กายนี้กายเดียว แต่จิตวิญญาณนี้ไม่ได้รู้แค่วิชาบนโลกมนุษย์หรือวิชาหรือศาสตร์บนโลกมนุษย์นี้โลกเดียว องค์ความรู้วิชาทั้งหลายเหล่านั้น อยู่ในนี้ คุณจะเชื่อมถึงเป้าคุณได้ยังไงคุณจะเชื่อมถึงคนที่คุณปรารถนาที่จะเป็นได้ยังไง นี่ต่างหากที่คู่ควร ไม่ใช่ศาสตร์ ไม่ใช่ศาสตร์ที่มันที่มันทิ้งไว้ที่นี่ หรือว่าทิ้งไว้กองในนี้ แต่มันคือศาสตร์ที่อยู่เหนือทุกความรู้ แต่มันคือความตื่นจากประสบการณ์ภายในตื่นจากเซลล์ทุกเซลล์ทุกอนูทุกวิชาที่อยู่ในคุณ ตอนนี้คนเริ่มทักกันมามากมายแล้วนะคะใครที่ปรารถนามาเจอกันนะไม่บังเอิญที่เราได้เจอกันในชาตินี้นะทุกคนอืม ทรงพลังมากนะคะ โอ้มีความสุข คุณจะเปลี่ยนโลกทั้งใบไปเลยอ่าคุณจะเปลี่ยนโลกทั้งใบไปเลยใช่ไหมใช่คุณก็เช่นกัน แสงท้องฟ้าสวยสง่างามมาก นี่นี่ใส่มงกุฎใส่มงกุฎใส่มงกุฎให้ซอสทาดา <laughs> โอเควันนี้โอ้ ไม่รู้ว่ามีคำพูดอ่ะมันมันหมดคำมันไม่ไม่รู้จะอธิบายเป็นคำพูดยังไงให้คุณเข้าใจสภาวะที่มันเกิดขึ้นตอนนี้ไม่รู้จะอธิบายเป็นคำพูดยังไงให้คุณเห็นการขยับทุกเซลล์ตอนนี้ ขนที่ลุกตั้งแต่หัวจะหลดปลายเท้า แล้วข้างในนี่มันแบบ เข้าใจปะ มันสุดยอดจริงๆเลยที่ได้เกิดในชาตินี้แล้วก็ขอให้คุณได้รู้สึกอย่างนี้เช่นกันใครก็ตามที่ดูไลฟ์นี้แล้วปรารถนาที่จะลงเรียนคอร์สตั้งเป้าใหญ่ไปร่วมกับซอสมาเจอกัน หนึ่งทุ่มตรงวันนี้นะคะถ้าหลังจากนี้ ปรับทันที ใครที่สนใจ ซี เอฟ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทแล้วเจอกันรักทุกคนมากๆนะคะวันนี้ก็ขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้ เพราะว่าจะมาเบาๆมาเบาเท่ากับมาเต็ม <laughs> นี่นะกวางปักไลน์ ไลน์ไว้ให้แล้วนะทุกคน ขนลุกหมดแล้วใช่อ่ะนี่พี่อยู่ต่างประเทศใช่ไหมลงทันหรือเปล่าถ้าลงไม่ทันก็อาจจะต้องไปเรียนอีกทีหนึ่งนะคะเพราะว่ากวางจะมีสอนสดให้สองครั้งก็คือวันนี้นะคะวันที่หกกับวันที่เก้า เนาะเป็นเป็นโบนัสเลยนะกวางบอกเลยว่าเป็นการอัปเกรดโบนัสมากๆเพราะว่าในคอร์สเนี่ยก็มีวิดีโอสอนอยู่แล้ว แต่ว่าซูมเนี่ยปกติราคานี้ไม่มีทางได้เจอซูม ถ้าเข้าซูมเนี่ยก็คือราคา หมื่นห้าพัน up เหมือนตอนนั้นที่กวางออกแบบชีวิต หมื่นห้าพัน up เท่านั้นที่จะเข้าซูมได้แต่นี่คือ เขาเรียกว่าเสียงเรียกจากซอส เพราะว่ากวางไม่ได้ทำตามเงินกวางทำตามจิตวิญญาณ แล้วจิตวิญญาณเขามาแล้ว แล้วคุณมาหรือยังถ้าคุณมาก็มาเจอกันนะรักทุกคนมากๆนะคะแล้วพบกันใหม่ไลฟ์หน้าบ๊ายบาย จริง <laughs> ไปแล้วนะบ๊ายบายขอให้ทุกคนนะคะที่เข้ามาดูไลฟ์นี้ มีลมหายใจอย่างคนเป็น ทุกลมหายใจเชื่อมต่อกับซอสตลอดเวลาสัมผัสได้ถึงความยิ่งใหญ่ สิ่งที่ปรารถนา ที่คุณปรารถนาจะได้รับมันอย่างแท้จริงขอให้มันเกิดปรากฏตรงหน้าคุณอย่างรวดเร็ว ขอให้คุณได้พบเจอเสียงภายในอย่างแท้จริงกับบ้านของใจบ้านของเรานะคะใครที่ยังไม่ได้กลับบ้านหรือยังไม่ได้ลืมตา ตื่นขึ้นอีกครั้งก็ขอให้เขาได้ยินได้ฟังแล้วก็เรียกตัวเองกลับมาแล้วพบกันใหม่ไลฟ์หน้า Bye Love you. <laughs>